หลังจาก อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับ เอ่อ Titan Cinema เนี่ยพยายามที่จะเข้าช่วย Titan Speakerman นะจากปรสิตนะฮะแต่ก็ถูก Titan Speakerman นะครับจัดการใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็มาเอาใจช่วยกันกับ Titan Cinema Man แล้วกันนะครับว่าจะรอดไหมเห็นใน อี พี ที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบ หรือเปล่านะฮะทุกคน เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเส้นทางการเดินของ Titan Speakerman นะฮะผู้เคราะห์ร้ายในซีรีส์นี้กันครับผมนี่โคตรสงสารเลยนะฮะทุกคนทุกคนสงสาร Titan Speakerman เหมือนผมหรือเปล่านะฮะ พอยิ่งดูสู้กันในแต่ละครั้งนะครับผมก็อยากจะให้ Titan Cinema Man นะฮะนั้นช่วย Titan Speakerman นั้นหลุดพ้นจากปรสิตมากๆเลยนะครับทุกคนต้องมาเอาใจช่วยกันนะทุกคนต้องมาเอาใจช่วยกับ Titan Cinema Man นะฮะว่าจะรักษาตัวเองให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งได้หรือเปล่านะครับหลังจากโดน Titan Speakerman นะครับเอามีดเฉาะ หน้าจอแตกพังยับเยินไปเลยนะครับผมหรือว่าจะต้องให้ Titan Cameraman นั้นออกมาช่วยนะฮะเพราะว่าล่าสุดในซีรีส์ในตอน อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับเขายังรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์วิจัยอยู่เลยนะฮะแล้วก็ได้ซ่อมแซมแล้วก็อัปเกรดอาวุธใหม่ๆนะฮะเข้ามาช่วยด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่ Titan Cameraman นะครับนั้นโดน Giant Rocket Skibidi นะครับพุ่งเข้าพีชีพนะครับตัวเองให้ตัวเองตายนะครับในระหว่างที่ Titan Cameraman นะครับนั้นเอาโล่ออกมากันลำแสงเลเซอร์ของ g-man skibidi toilet อยู่นะฮะจนโล่แตกเลยนะครับถ้าเขาไม่มีโล่นะฮะก็จะไม่สามารถที่จะเข้าถึง g-man skibidi toilet ได้นะฮะเพราะว่าไอ้ Titan Cameraman เนี่ยเขาจะต้องต่อสู้ในระยะประชันชิดเท่านั้นนะฮะหรือว่าสู้ด้วยทางกายภาพนั่นเองนะครับผม ถ้าลองสังเกตดีนะฮะในฉากตั้งโล่ของ Titan Cameraman นะครับเขาพยายามที่จะเดินเข้าหาไอ้ g-man skibidi toilet นะฮะแต่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมีไอ้ Giant Rocket Skibidi Toilet นะฮะนั้นเข้ามาช่วยครับหลังจากที่ช่วยเสร็จแล้วเนี่ยไอ้โล่ของ Titan Cameraman นะฮะที่ถืออยู่นะครับก็ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกันเลเซอร์ที่กำลังยิงเข้าสู่หน้าอกของ Titan Cameraman เลยนะครับในส่วนของหน้าอกของ Cameraman นะฮะนั่นนั่นก็คือขุมพลังนะฮะหัวใจของเหล่าบรรดาไททันทั้งหมดนะครับในสามตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะฮะอันนี้จะเป็นแกนกลางของหัวใจทั้งสามไททันนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ Titan Cameraman ครับก็บินหนีหายตัวออกไปนะครับไปรักษาอาการบาดเจ็บใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับในระหว่างที่รักษาตัวอยู่นั้นนะฮะก็ไม่วายที่จะโดนพวก Skibidi Toilet นะฮะมาป่วนนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าหลังจากการอัปเกรดนี้นะฮะจะได้อาวุธสุดเจ๋งสุดเท่เข้ามาอีกหรือเปล่านะฮะสำหรับ Titan Cameraman นั่นเองความหวังของทุกคนครับลุ้นกันไปนะฮะและหลังจากการเปิดตัวของ Titan Speakerman นะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นะฮะ นี่ก็เป็นการเปิดตัวอย่างเท่ๆเลยนะครับมาพร้อมกับเพลงประจำตัวนั่นเอง ส่วนเพลงต้นฉบับของ Titan Speakerman นะครับ ผมจะขึ้นไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะฮะ ให้ทุกคนไปลองหาฟังกันดูแล้วกัน แล้วก็หลังจากเปิดตัวเข้ามานะฮะ ในฉากครับก็มาจัดการกับเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet นะครับ และในฉากนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดตัวของเจ้า Giant Robber Skibidi Toilet ด้วยนะฮะ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกใน อี พี นี้อีกเช่นกันครับผม หลังจากจัดการเสร็จแล้วนะฮะ ก็นั่งพักแบบเท่ๆเลยนะครับ บอกเลยว่า อี พี นี้โคตรเท่เลยนะฮะสำหรับ Titan Speakerman แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ก็จะเกิดขึ้นใน อี พี ที่ สามสิบสอง นะฮะ ในฉากนะฮะ จะมีการเปิดตัวของ Large Comoflex Skibidi Toilet นะครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ ที่กำลังกวาดล้างพวก Cameraman แล้วก็ Speakerman นะครับ ที่กำลังวิ่งหนีตายกันอยู่นั่นเองนะฮะ โดยมีเหล่าบรรดา Cameraman นะฮะ ที่ถูกปรสิตครอบงำให้เป็นพรรคพวกอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม เห็นไหมทุกคน แล้วก็ก่อนที่ Titan Speakerman นะฮะ จะโดนปรสิตนะฮะ แต่เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ อี พี ที่ สามสิบ ก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็น อี พี แรกของการทดลองพวก Skibidi Toilet นะฮะ ได้จับพวก Cameraman นะฮะ มาให้ด็อกเตอร์นั้นฝังปรสิตไปที่หัวนะฮะ ดูว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นด็อกเตอร์ก็เริ่มกระจายปรสิตนะฮะ ให้แก๊ง Cameraman เป็นพรรคพวกนะฮะ ได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ จนใน อี พี ที่ สามสิบสอง นี้นะครับ Titan Speakerman ก็พลาดท่าเข้ากับกับดักของเหล่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นั่นเองนะฮะ ในระหว่างที่ Titan Speakerman เนี่ยนั้นต่อสู้กับ Large Comoflex Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ นะฮะ โดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยก็ปล่อยปรสิตนะฮะ เข้ามาถึง สอง ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ เข้าไปสิงใน ร่างของ Titan Speakerman นะครับ จากทางด้านหลังบนตึกนั่นเองนะครับ ส่งมาถึง สอง ตัวนะครับ น่าจะมีการแบบการพลาดนะฮะทุกคน แต่ก็ไม่พลาดครับ พลาดไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ในระหว่างที่การต่อสู้นะครับ ทุกคนจะได้ยินเสียงเพลงประจำของ Titan Speakerman นะครับผม ในตอนที่สู้กันกับ Large Comoflex Skibidi Toilet นะฮะ จนชนะแล้วเนี่ยไอเพลงที่ดังอยู่ก็ดับไปฮะทันทีทันใดนะฮะหลังจากที่พาราไซสิงร่างอยู่ดีๆนั่นเองนะครับแผ่นเสียงก็สะดุดซะงั้นเนี่ยแล้วก็โดนเปลี่ยนเพลงเฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ยอยู่ดีก็เป็นเพลง Skibidi Toilet นะฮะพอหลังจากที่เป็นพรรคพวกของ Skibidi Toilet แล้วเนี่ยฮะทุกคนก็สังเกตได้ว่าดวงไฟของหน้าอกของ Titan Speakerman นะครับ ก่อนหน้านั้นนะฮะก็จะเป็นสีแดงเข้มแป๊ดเลยนะฮะก่อนที่จะโดนสิงร่างหน้าอกที่เป็นสีแดงนะครับก็กลายเป็นสีส้มเลยทีเดียว น่าสงสาร Titan Speakerman มากเลยนะครับ และหลังจากนี้นะครับ Titan Speakerman นะครับก็เป็นพวกของ Skibidi Toilet นะฮะอย่างเต็มตัวแล้วนะครับพวกเหล่า Cameraman นะครับก็พยายามที่จะหาทางช่วยเหลือแล้วก็กำจัดปรสิตนะฮะที่คุมร่างของ Titan Speakerman อยู่นะครับและพวกที่โดนปรสิตคุมร่างนะครับในฉากต่อมานะฮะใน อี พี ที่ สามสิบสี่ นะครับ Cameraman นะครับก็หลอกล่อให้ Cameraman ที่โดนปรสิตสิงร่างนั้นนะครับเข้ามาติดกับดักนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆ Cameraman นะฮะได้จับไว้นั่นเองนะครับเพื่อช่วยเหลือและดึงปรสิตออกมานะฮะจนเอามาขว้างทิ้งแล้วก็ไอ้ปรสิตเนี่ยก็วิ่งเพ่นพ่านนะฮะหนีตายนะครับแล้วก็ถูก Large Speakerman นั้นจับเอาไว้นั่นเองนะครับผมคิดว่าในฉากนี้นะฮะน่าจะเป็นการหาวิธีรักษาหรือว่าวิธีการช่วยเหลือพวกเพื่อนๆที่โดนปรสิตนะฮะรวมไปถึง Titan Speakerman ด้วยนั่นเองนะฮะเพราะในฉากนี้นะครับจะเห็นได้ว่า Speakerman นะฮะอยู่เต็มเลยครับน่าจะน่าจะกำลังหาวิธีการช่วยเหลือ Titan Speakerman นะครับผู้เป็นบอสในฝั่งของ Speakerman นั่นเองนะครับ และเหล่า Cameraman เนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือนะครับฝั่ง Speakerman นะฮะอยู่ตลอดเวลานะฮะจนหาวิธี จัดการ กำจัดปรสิตได้ในที่สุดนะครับในส่วนของ อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับฝั่งของ Cameraman นะฮะก็ได้ยิงปืนใหญ่นะครับพลาสมาออกไปเพื่อให้โดน Titan Speakerman นะครับด้วยกำลังใจจากกลุ่ม Cameraman ตัวเล็กตัวจิ๋วนั่นเองนะฮะแต่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดน g-man Skibidi Toilet นะฮะเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สกัดเอาไว้ได้ทันนะฮะแล้วก็ปล่อยลำแสงเลเซอร์นะครับมาจัดการที่รถถังปืนพลาสมาพังไปหมดเลยนะฮะโคตรน่าสงสาร Cameraman เลยนะฮะที่พยายามที่จะช่วยเหลือ Titan Speakerman นะครับแต่ก็ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับทั้งๆที่พยายามที่จะค้นคว้าหาวิธีกำจัดนะครับพวกปรสิตแต่สุดท้ายก็หมดความหวังครับจนเหล่า Tvman นะฮะได้ออกมาช่วยจัดการปรสิตขนาดเล็กๆนะฮะด้วยการปล่อยแสงสีฟ้าจนทำให้พวกปรสิตเนี่ยมึนๆงงๆนะฮะจนไปตีกันเองอย่างอย่างไอ้สองตัวนี้เลยนะครับผม <laughs> อยู่ดีก็ตีกันเองนะฮะแต่ Tvman นะครับก็ไม่ได้ช่วยเหลือ Titan Speakerman ได้นะครับนอกเหนือจาก Titan Cinema Man แล้วนะครับในฉากที่ สี่สิบสี่ นะครับเป็นการเปิดตัว Titan Speakerman นะครับหลังจากที่ Titan Cinema Man นะฮะได้จัดการพวกบอส Skibidi ออกไปแล้วนะครับ และฉากสุดท้ายนะครับแลดูสีหน้าพี่แกจะไม่ค่อยอยากจะสู้กันกับเจ้า Titan Speakerman สักเท่าไหร่นะฮะด้วยสัญลักษณ์หน้าบูดแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนสามารถพิมพ์ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะฮะ แล้วก็ในฉากต่อมาใน อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับก็เป็นการสู้กันครั้งแรกของ Titan Speakerman นะครับแล้วก็ Titan Cinema Man นั่นเองนะครับดูเหมือนกับว่า Titan Cinema Man เนี่ยพยายามที่จะเข้าหา Titan Speakerman นะส่วน Titan Speakerman นะครับก็ไม่สนครับว่าใครเป็นเพื่อนหรือไม่เพื่อนนะฮะยิงกระหน่ำใส่ Titan Cinema Man นะครับอย่างเมามันเลยฮะจน Titan Cinema Man เนี่ย ถึงก็ต้องเอาตัวเนี่ยพุ่งเข้าใส่ Titan Speakerman นะฮะเพื่อดึงปรสิตออกแต่ก็ทำไม่ได้เลยนะครับในทีเดียวนะฮะ น่าจะติดลำโพงที่ข้างไหล่ซ้ายนะ หลังจากที่ Titan Cinema Man เนี่ยดึงลำโพงข้างซ้ายออกนะฮะ เราก็จะมองเห็นไอ้ปรสิตนะฮะที่สิงร่าง Titan Speakerman นะฮะยังเกาะอยู่ที่คอมันอยู่เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าดึงออกแล้วเนี่ยปรสิตที่ออกมาเนี่ย Titan Speakerman เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะฮะ หรืออาจจะรอดเหมือนอ่าพวกกลุ่ม carmeraman นะครับที่ช่วยเหลือเพื่อนมันครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่งั้น Titan Cinema Man นะครับจะไล่ตาม Titan Speakerman นะครับเพื่อไปช่วย Titan Speakerman จนสุดท้ายนะครับ Titan Speakerman เนี่ยก็ได้หลอกล่อให้กับ Titan Cinema Man เนี่ยไปติดกับดัก และหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ล่อให้ไปติดกับดักแล้วนะครับ Titan Speakerman นะครับก็จะจัดการเข้ากับ Titan Cinema Man นะฮะด้วยคมมีดนะฮะในฉากนี้โอ้โหบอกเลยว่า จะสงสารใครดีระหว่างเพื่อน Titan Cinema Man ที่กำลังจะช่วยเพื่อนอยู่นะครับกับเพื่อน Titan Speakerman ที่โดนปรสิตสิงอยู่ แล้วก็ยับยั้งตัวเองไม่ได้นะครับ จนต้องเอามีดเนี่ยแทงเพื่อนกลับอีกเฮ้ยน่าสงสารจริงๆ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับ Titan Speakerman นะฮะ ว่าจะถูกช่วยเหลือได้หรือไม่นะฮะและจะเจอกับอะไรบ้างนะฮะใน อี พี ต่อไปนะครับผมมาช่วยกันวิเคราะห์นะฮะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะจะช่วยฝั่งไหนนะครับระหว่างฝั่ง Titan Cinema Man กับ Titan Speakerman นะฮะก็สามารถพูดคุยส่งความเห็นกันได้นะครับใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็ต้องทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะก่อนจากกันวันนี้ครับรบกวนคุณผู้ชมนะฮะช่วยกันกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฮะสวัสดีทุกคนครับ